สรุปผลงาน สี่ ดาวตบวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ออกไปโลดแล่นในลูกยางลีกญี่ปุ่น ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เกมในสัปดาห์ที่ สิบแปด นัดสุดท้ายของฤดูกาลปกติ มีคู่ที่น่าสนใจคือไซตามะเปิดบ้านพบกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ที่ต้องการผลชนะเพื่อการันตีเข้ารอบไฟนอลสี่ซึ่งพวกเธอก็ทำได้สำเร็จด้วยการเอาชนะไซตามะไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ผลการแข่งขันดังกล่าวนอกจากทำให้ เอ็น อี ซี Red Rocket ผ่านเข้ารอบไฟนอลสี่ได้สำเร็จแล้ว ยังทำให้ เจ ที Marvelous ทีมของทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วทีมชาติไทย ที่แม้จะโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการเอาชนะ Toyota Auto Body Quincy ทีมของหัตถยาบำรุงสุข สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง หมดสิทธิ์เข้ารอบไฟนอลสี่ไปโดยปริยาย ส่วนคุรุเบะอควาเฟรี่ของพิมพิชยากงรำจบอันดับ สิบ ของตาราง รอดตกชั้นหวุดหวิด ด้านโอกายาม่าซีกันของธนชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทย ที่หล่นไปเล่นเพลย์ออฟต้องไปพบกับกุนมาแบงก์กรีนวิน ทีมรองแชมป์ดิวิชั่นสอง ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผลงานของสี่วอลเลย์บอลหญิงไทยมีดังนี้ หนึ่ง บีม พิมพิชยากงรำ อันดับ เจ็ด ผู้เล่นที่ทำคะแนนได้สูงสุด แม้จะได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมที่คุรุเบะเอาชนะโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี สามต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา จนอดลงสนามช่วยทีมใน สี่ นัดสุดท้ายของฤดูกาลปกติ แต่ก็ยังครองอันดับ เจ็ด โดยทำได้ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน สอง เตย หัตถยาบำรุงสุข อันดับ สอง บล็อกยอดเยี่ยม สาม แนน ทัดดาวนึกแจ้ง อันดับ สี่ บล็อกยอดเยี่ยม ส่วนโมเม ธนัชชาสุขสด แม้จะไม่ติดอันดับผู้เล่นยอดเยี่ยม แต่เธอก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เธอมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดด นับตั้งแต่ย้ายไปเล่นให้กับโอกายาม่าซีกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ